สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยพบกับดิฉันกุธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะแหมหลายๆคนอาจจะรู้สึกขาดตอน ครั้งที่แล้วกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยนะคะแต่ว่าเวลาหมดต้องค้างคาอารมณ์กันมาต่อในตอนถัดไปเนี่ยนะคะไม่รู้ลืมกันหรือยังถ้าลืมก็ย้อนกลับไปดูตอนเก่าก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันต่อนะคะเราค้างกันอยู่ในกรณีที่2ที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมติ7-2อันอื่นเนี่ยคือเอกฉันท์9-0เลยไม่รับคำร้องเพราะพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองแต่พอกรณีที่2เนี่ย7-2เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีปมที่น่าสนใจขึ้นสิ่งที่เราค้างก็คือ คุณเผด็จรู้สึกของขึ้นว่าทำไมจะต้องยกเลิกในการไม่ใช่สิทำไมจะต้องไปซ้อมรบถูกไหมฮะคือเหมือนว่าเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าทัพเรือเนี่ยก็ซ้อมรบอยู่ทุกๆปีนะคะแถวแถวนี่แหละแถวแถวแท่นขุดเจาะเนี่ยเขาก็ฝึกกันอยู่ตลอดแต่ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมนะในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมาแจ้งกับทางทหารว่าเนี่ยเรากำลังเจรจา MOU 44 กันอยู่ให้ยกเลิกการซ้อมรบที่ทำกันอยู่ทุกปีที่ว่านี้อะ มุมคุณเผด็จว่ายังไงเดี๋ยวมาต่อกันพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูริปฏิภาณฤทธิ์พญาไม้นะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีกันก่อน
คือวันเนี้ย
<laughs> สวัสดีค่ะคุณเอกค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
อ่ะ
คือวันนี้มันเรื่องของ MOU เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ค้างคาอยู่ มันเป็นเรื่องที่ทำมันยังมีมันเป็นเรื่องซึ่ง รัฐบาลเนี้ย เดินเข้าก็ไม่ได้ ถอยออกก็ไม่ได้ เมื่อมันมีปัญหาตรงนี้เนี่ย มันมีรัฐบาลมีกัมพูชามีไทย กองทัพเรือ ไม่น่า จะมีสติสัมปชัญญะ ในการยังไม่เข้าไปตรงนี้ เพราะคุณเมื่อคุณไปซ้อมรบเนี่ย
คำว่ายังไม่เข้าหมายถึง
ถ้าคุณไปซ้อมรบเพราะมีปัญหาพิพาทกรณีพิพาท บาดหมางกับเวียดนามตัวใหญ่กว่าเรา เราจะซ้อมรบเพื่อสร้างความคึกคัก เราต้องไหว้ครูแบบมวยไทยก่อน การไหว้ครูเนี่ยของมวยไทยมันไม่ใช่เป็นการสร้างความสวยงามนะ มันเป็นการรีแลกซ์ร่างกายให้พร้อมในการต่อสู้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณไปดูไหว้ครูเนี่ยคุณก็นึกว่าอ๋อเขาบูชาพระเจ้าบูชาครูบาอาจารย์ไม่ใช่ จุดมุ่งหมายของการไหว้ครูเนี่ยมันคือการ การรีแลกซ์ร่างกายกล้ามเนื้อให้พร้อมกับการต่อสู้ทุกชนิดตรงไหนจะมีอะไรที่มันขัดแย้งทำให้เกิดความไม่คล่องแคล่วหรือเปล่ามันถึงจะมีลีลามากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน ทีนี้การซ้อมรบเนี่ยมันเป็นการไหว้ครูก่อนเกิดสงครามจริงหรือเป็นการบอกว่าความพร้อมแต่ในกรณีนี้ไม่จำเป็น เพราะว่าปัญหาของชาติกำลังจะเกิดขึ้นแล้วคุณไปซ้อมรบถ้าเป็นกรณีที่พิพาทกับเวียดนามจะซ้อมรบผมก็โอเค แต่ถ้ากับกัมพูชาผมไม่จำเป็นต้องไปเลยเด็กน้อย
อืม แต่เขาก็ฝึกแบบฝึกเป็นประจำทุกปีนะคะ
บางครั้งมันก็ต้องยกเว้นในกรณีที่มันอาจจะไม่เกิดความเสียหายมากมายกว่านั้นได้
อ๋อ
เป็นทหารก็ต้องมีสติสัมปชัญญะ
อืม
ไม่ใช่เป็นนักเลงแค่เดินแม่งด่าคนนะครับปากซอยยันตูดซอยก็ตายกันไปเยอะแล้ว
อืมอืมอืม
คุณเป็นกองทัพก็เป็นกองทัพแต่คุณก็ต้องดูด้วยความศิลปะในการเป็นชาติเนี่ย
อืม
คุณไม่ต้องไปเพิ่มความขัดแย้งหรือไปยั่วยุเพื่อให้เกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
มันไม่ใช่บทบาทของพระเอก
อืม
คุณเป็นผู้ปกป้องฮะ
แสดงว่าการยกเลิกเนี่ยทำถูกแล้วใช่ไหมคะ
ก็ ไม่ควรมีด้วย เอาถ
ตั้งแต่แรกู
กแต่คุณภูมิธรรมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปให้เป็นข่าว อย่างที่เอาเดินลงน้ำไปเกี่ยวข้องก็บอกกันไปว่า รัฐมนตรีกลาโหม ถ้ายับยั้งกองทัพเรือไม่ให้ปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ ก็ลาออกที่อย่าไปเป็นมัน ก็กฎหมายมันชัดอยู่แล้วแล้วผมก็เชื่อว่าผู้การทหารเรือ หรือผู้การทหารสูงสุด
อืม
หรือผู้การสามเหล่าทัพเขาก็มีสิทธิ์จะคุยกันในสภากลาโหมว่าเรื่องนี้มันเหมาะไหม ที่เราจะไปเพิ่มเติมความขัดแย้ง หรือไปแสดงแสนยานุภาพกับสิ่งที่มันไม่ต้องใช้เลยอ่ะ ก็เหมือนบัวขาวมาบ้านผมอ่ะแล้วบอกให้มาต่อกันไหมเนี่ย
ค่ะ อืม
ผมก็บอกนิมนต์เถอะผมถ้ามีปืนก็โอเคถ้าผมมีหมัดผมไม่ไปด้วยหรอก ก็เหมือนกัน กัมพูชาเล็กนิดเดียว แล้วก็กำลังมีปัญหามากมายมหาศาลเขากับ ลาวก็ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่กับเวียดนามก็มีปัญหากับไทยก็สะพัดตั้งแต่สงกรานต์งานวัดเครื่องแต่งตัวประเพณีลอยกระทง มวยไทย วันนี้ก็มาโวยวายอีกว่ามีวัดที่นางรองบุรีรัมย์ไปสร้างขึ้นมาจนกลายเป็นปราสาทสวยงามมาก ก็บอกกันนี่ไปล็อก ไปก๊อปปี้เขาไปลอกแบบเขา
อืม
คือเด็กเนี่ยเขาอยากจะหาเสียงให้กับเขาในชาติของเขาให้คนเขมรชื่นชมตัวเขาเขาก็สร้างทุกอย่างที่เป็นความเป็นชาตินิยมขึ้นมา
ค่ะ
เราไม่ต้องไปบ้าจี้กับเขาไม่ต้องไปส่งเสริมเขา
อืม
แค่นั้นเอง
ค่ะ
นะมันก็เดี๋ยวก็ไปไม่รอดหรอกเพราะวันนี้การกำลังหึมเขาอยู่เหมือนกัน
อืม อืม ทีนี้พูดถึงเรื่อง MOU 44เนี่ยนะคะคุณเผด็จ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางคุณสนธิลิ้มทองกุลเขาก็มีการจัด ความจริงหนึ่งเดียวเวอร์ชั่นล่าสุดเนี่ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาที่ทำเนียบ มายื่นหนังสือนะเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
MOU 44 ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้และหลายคนก็เลยมองว่าอันนี้ก็อาจจะนำไปสู่การลงถนนอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ อืม
ของคุณสนธิ คุณเผด็จเอางี้ถามคำถามนี้ก่อนว่ามองการประกาศศึกสงครามอีกรอบหนึ่งรอบใหม่ของคุณสนธิในครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
อาจจะเป็นการช่วยคุณทักษิณก็ได้ ส่งคนไปถามก็ตอบให้ว่าไม่เกี่ยวไม่จริงไม่ใช่ จบก็เป็นการช่วยด้วยวันนี้ถูกข่าวลือตีไปไม่รู้อี
อืม
ลุยแฉกไปหมดจะมีการเอาเกาะกูดเกาะกูดอะไรวุ่นวายหมดซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเกาะกูดนะอย่าว่าแต่ทักษิณเลย ให้ร้อยเพื่อไทยให้พันทักษิณ ก็เสียเกาะกูดไม่ได้
อืม
ถ้ามันยวนจะมาเอาเนี่ยโอเคยังต้องคุยกันว่าเรารบกันแล้วใครชนะใครแพ้ถ้าจีนจะมาก็แพ้ยกไปให้มันเลยเพราะมันชนะเราแน่ แต่ไม่ใช่กัมพูชาครับ ไม่ใช่กัมพูชาไม่ใช่มาเลเซีย แต่เป็นสหรัฐเป็นรัสเซียเป็นจีนก็ทูลหัวมึงเอาไปเลยก็เราก็มารังแกเราไปตั้งกี่ครั้งแล้วอังกฤษฝรั่งเศส ถ้าเราสู้ไม่ได้ เราก็ให้เขาไป แต่ที่เขาได้ของเราไปหมดเพราะเขาสู้แล้วเขาแพ้นะ
อืม อืม
พม่าแพ้อังกฤษ มาเลถูกแพ้อังกฤษ ไอ้ยวนสู้กับฝรั่งเศสนะ เขาสู้แล้วแพ้ แล้ววันนี้พอฝรั่งเศสไปเขาก็ได้ทั้งหมด แต่ที่เราไม่สู้เราเลยต้องเสียไง
อืม
เพราะเราพอเราไม่สู้เราก็ยินยอมไง เราไม่ขัดขืน
ค่ะ
ไม่ขัดขืนพอไปโรงพักไปศาล คุณก็โดนข่มขืนฟรี
อืม
เพราะคุณไม่สู้ไง เอาสู้ไหมไม่สู้ค่ะ ทำไมอ่ะ อย่าไปนอกเรื่องมาก <laughs> ให้มันมาผ่อนคลายความเคร่งเครียดหน่อย
อืม
คุณทักษิณกับคุณแพทองธาร คุณต้องระมัดระวังให้มากที่สุดเกี่ยวกับกรณี MOU 44 เพราะเส้นทางของการพัฒนาเกม
อืม
ขึ้นมาเนี่ย มันส่อให้เห็น มันทำให้คนเชื่อว่า
อืม
น่าจะมีความไม่ปกติ
อืม
ในเรื่องนี้เกิดขึ้น
กล่าวแบบนี้ได้ไหมคะว่าถ้าย้อนกลับไปในยุครัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย สิ่งที่คุณเผด็จพูดอ่ะมันคือเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่อง MOU 44 เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับกรณีนิรโทษกรรมสุดซอยที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ย ต้องล้มครืน
คือไม่ล้มหรอกฮะเพราะยังไงทักษิณก็ไม่ทำอยู่แล้ว
โอ้
1,000% 1,000,000%เลย การฆ่าตัวตายไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากทำตอนนี้นะ ถ้าตอนที่เขาไปอยู่เมืองนอก17 ปีเนี่ยเรื่องฆ่าตัวตายอาจจะเป็นไปได้ แต่หลังจากกลับมาแล้ว รับโทษแล้ว ออกมาแล้ววันนี้อยู่แล้วตรงเนี้ย ไม่เหตุผลจะฆ่าตัวตายไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้น
เราเลยยังไม่เห็นการแต่งตั้งประธานบอร์ดแบงก์ชาติเราเลยยังไม่เห็นการตั้งคณะกรรมการ J T J J C T J T J อะไรเงี้ยนะ
เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
เออ
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แล้วก็อย่างเรื่องแบงค์ชาติที่คุณว่าเนี่ย ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ทำเพราะทำให้ผมตั้งผู้ว่ายากมาก จากการที่ผมตั้งคุณ
กิติรัตน์ ณระนอง
กิติรัตน์ไปตรงนั้นเนี่ย ผมจะตั้งผู้ว่าคนใหม่ได้ยากมาก เพราะว่าเมื่อคุณเตรียมหัวไว้แล้วคุณตอนนี้ถ้าถามว่ากิติรัตน์มีอำนาจขนาดไหนกับผู้ว่าขนาดอำนาจมันอยู่กับผู้ว่า อยู่ผู้ว่า อันเนี้ยผมถือว่า ผมว่าเป็นการเล่นการเมืองซึ่ง ไม่พิถีพิถันไม่รอบคอบ แต่คุณต้องเอากิติรัตน์แล้วไปเหลือใครก็ตามแต่เนี่ยเพื่อมาเป็นผู้ว่า โดยที่จะถูกคนจะค้านกันแบบ 100% นะ แล้ววันนั้นเนี่ยไม่ว่าพรรคประชาชนไม่ว่าคุณสนธิไม่ว่าใครต่อใครคุณอะไรต่ออะไรทั้งหมดก็จะออกมาอื้ออึงหมดว่าคนนี้คือคนของเขา แล้วคุณทำวันนั้นปั๊บเอาละคนทั้งประเทศจะมองเห็นเลยว่า คุณดำอ่ะคุณไม่ขาวอ่ะคุณเทา อันนี้อันตราย อันตราย เขาพลาด วันนี้ถ้าคุณเอาผู้ว่า คุณเอาประธานมาจากไหนก็ได้ ยังมีคนอีกเยอะแยะที่พร้อมจะ คุกเข่าให้กับคุณโดยที่โลกไม่รู้จัก ง่ายมากใครก็อยากเป็นประธาน แบงค์ชาติโอ้โห เฉพาะ ป่วยไอ้เป็นหวัดก็เข้าศิริราชแล้ว ฟรี 100%
อืม
นั่งเครื่องบินก็ first class ถ้าอยากจะให้สังคมชื่นชมหน่อยก็มานั่ง business
อืม
นะคงไม่ไปนั่งแบบ
อีโคโนมี
economy แบบนายกสิงคโปร์นะอันนั้นก็เกินไป
แต่ล่าสุด
ประเทศรวยรวย
คุณทักษิณเขาก็มานั่ง economy นะคะที่ไปอุดรนะคะ
ก็อุดรมันแป๊บเดียวนี่มันไม่หันไม่มือแล้วท่านก็อยากจะรู้จักคนจำนวนมาก ไปนั่งอยู่นั้นมันก็ไปเจอคนเนี่ยจะเดินมานะก็ดูตรงนี้คนเยอะดีก็หาเสียงไปด้วยก็จะไปอุดร
อืม
ก็ต้องไปหาเสียงแล้วคุณจะไปทำลายเสียงบนนั้นบนตั้งแต่นั่งเครื่องบินยังไงเขาก็ต้องฉลาดเพราะคุณทักษิณไม่โง่หรอกคุณ เขาไม่โง่อย่างเด็ดขาด
แปลว่าเรื่อง MOU 44 คงจะไม่เดินหน้าจนนำไปสู่เหตุการณ์ลุกลามบานปลาย
ก็ภาวนาว่า
ภาวนา
อย่าเดินให้พลาด ภาวนา อย่าเดินให้พลาดแบบหลายๆครั้งแต่ว่าวันนี้ ในเรื่องที่มันเกี่ยวกับ สงครามมันเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับ
ในฐานะจอมทัพไทย
แล้วก็เรื่องของ การเมืองการต่างประเทศเรื่องของชาติกับชาติ มันลำบากมากอย่าไปตัดสินใจอะไรง่ายๆแล้วก็สุ่มเสี่ยง
อืม
นะแต่วันนี้ถ้าเรายอมถ้าคุณการประชุม แล้วยอมรับว่าเขมรจะมีอำนาจเหนือทั้ง หมื่นตารางกิโลเมตรตอนบนกับอีก 16,000 ตารางเมตรตอนล่างแล้วก็คลุกกันยอมหมดให้แบ่งสมบัติกันไปอย่างคนละครึ่ง งานนี้ จบ ไม่ใช่จบท่านฮุนเซนจบคุณทักษิณจบพรรคเพื่อไทย
อืม
ถึงวันจะจบไม่ต้องสนที่หรอก ใครก็ว่าทุกคนจะมาหมด
เรื่องนี้มันพอที่จะมีทางออกที่ ดีกับทุกฝ่ายบ้างไหมคะ
เราถูกรังแกมาแล้ว14 ครั้ง ในโลกใบนี้จากคนพวกนี้ ทำไมเองไม่คืนกูล่ะ
อืม
ในหลวงสร้างประจวบคีรีขันธ์ประจันคีรีเขต ทะเลไทยมีเสาหลักปิดประตูอยู่นี้นี่คือประจวบคีรีขันธ์นี่คือจันคีรีเขต วันนี้อันนี้หายไป คนตรงนี้พูดไทยหมดถือศาสนาพุทธพูดไทย วันนี้เขาออกกฎหมายบังคับไม่ให้ใช้ภาษาไทยไม่ให้ติดรูปไทยไม่ให้มีปฏิทินไทย เราก็ไม่เคยวอแวร์เลย ฝรั่งเศสไปต้องนานแล้ว เราเคยขอเขาคืนไหม เคยมีแต่คิดไหม ว่านี่ไปเคยคิดจากคนไทยกลับมาไหม คนพูดภาษาเดียวกับเรา
อืม อืม
ผมเคยนั่งเครื่องบินไปกับคนสำคัญคนหนึ่งในกัมพูชา จาก พนมเปญมาเกาะกง ผมก็รู้ว่า เตบันเนี่ยเขาเป็นคนเกาะกง แล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้จัดการทหารเรือเป็นรองนายก พนมเปญ ในนั้น ผมก็ถามว่าเอ๊ะถ้าท่านฮุนเซน ครบหรือท่านอยากเลิกไปเนี่ยคุณเตบันเนี่ยจะกลับมาเป็นได้ไหม จะมาเป็นเบอร์ต่อไปได้ไหม คนที่อยู่บนสำคัญคนหนึ่งที่อยู่ที่นะบนเครื่องบอกผมว่าคุณเตบันเป็นคนไทยครับเป็นคนเกาะกง คนไทยครับ เต็มหูผม เขาเป็นคนเกาะกงเขาเป็นคนไทยครับเขามาเป็นผู้ใหญ่ในพนมเปญไม่ได้
อืม
แต่เราไม่เคยคิดเลย เราไม่เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะเอากลับมาเลย เราไม่สงสารคนไทยที่ไปฝังรากอยู่ที่นั่นพูดภาษาไทยก็ไม่ได้ถูกกดขี่เป็นพลเมืองชั้นสองทั้งที่เป็นแผ่นดินของเรา
อื
เนี่ย เพราะนั้นอย่านะครับคุณทักษิณพรรคเพื่อไทย
อืม
เรื่องนี้ กินใจนะฮะ
อืม
มันกินใจนะเหมือนเราเนี่ยก็เมื่อก่อนเราก็ดูเราเนี่ย พูดถึงศัตรูคือพม่าแต่เราไม่เคยพูดศัตรูเป็นกัมพูชาเลยเพราะในชีวิตตั้งแต่สร้างชาติมากัมพูชาไม่เคยเป็นศัตรูกับเราเลยมาที่ ไม่กี่ครั้งมาครับก็ ถูกทำลายย่อยยับทุกที กัมพูชาเป็นแกะน้อย ท่ามกลางพิรันย่าเวียดนามพิรันย่าไทยมาตลอดประวัติศาสตร์ และเสียมเรียบเนี่ยเสียมเนี่ยคือเสียมนะฮะ
โอ
พระตะบองเราเคยไปเอาเลือกตั้งมีผู้แทนเราของไทยมาแล้วที่นั่น
้ อืม
มีผู้แทนแล้วมี จวนผู้ว่าแล้วด้วย คุณอย่าไปซ้อมรบ
อืม
ถ้าคุณอยากจริงๆคุณไปขอเอามาเลย
ไม่ต้องซ้อม
ไปซ้อมทำไม ประจักษ์สว่างจิตเคยทำมาแล้วบุกเข้าไปเลยเมื่อยุ่งนัก เขาจะไปถึงให้ถึง
อืม
พนมเปญด้วยซ้ำ
อืม
ทำไมดึงเขากลับก่อน
อืม
เขาจะไป ประจักษ์สว่างจิตนี่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว สมัยพลเอกเกรียงศักดิ์เขาก็คุยไป
อืม
แต่อย่ายุ่งกับกู
อืม
นี่ไทย
อืม
เขารู้จัก อำนาจของกองทัพ
อืม เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวว่า ยุคนี้สมัยนี้จะเป็นอย่างไรไม่เกี่ยวว่าใครจะมานำม็อบแต่มันเกี่ยวที่ประเด็น
ถ้าผมอายุ50นะ ผมจะตั้งพรรคนะทวงคืนแผ่นดินไทยนะ
โอ
จากพวก้นี้นะ
โอ้ โอ้
เป้าหมายผมอันเดียวเลยนะ ผมขอถ้าเผื่อต้องเป็นรัฐบาลได้ผมขอกระทรวงต่างประเทศกระทรวงเดียว
อืม
แล้วผมจะใช้เรื่องนี้ไปเจนีวาไปฝรั่งเศสไปอังกฤษไปคุยว่าที่คุณเอาไป ช่วยขอทางเอาคืนผมทีได้ไหม
อืม
ถ้าผมต้องใช้กำลังกันคุณอย่ายุ่งนะเพราะคุณปล้นผมไป
<chuckles>
ถ้าผมอายุสัก40-50แล้วก็ผมจะทำ เพราะเหตุการณ์นี้ผมทั้งชีวิตผมอึดอัดอยู่เรื่องเดียวในเรื่องการเสียดินแดน
อืม
ผมมองแผนที่แล้วผมว่าไม่มีความสุข เราทำไมต้องเสียไป เราเป็นชาติเดียวที่มีฝั่งเดียวในแม่น้ำโขงเศร้ามาก เป็นชาติใหญ่โตในอดีต
อืม
เราเคยรบกับเวียดนามเราเคยปกครองเราเคยบุกถึงไปถึงเวียดนามแต่เวียดนามไม่เคยบุกเมืองไทย เราเคยไปถึงเวียดนาม เสร็จแล้ววันนี้ไอ้ฝรั่งสองชาติทำให้ประเทศไทยแม่งมีอยู่แค่ฝั่งเดียวในแม่น้ำโขงเป็นชาติเดียว ในขณะเราภูมิใจในความเป็นเอกราชของประเทศไทยแต่ขอโทษคุณแม่น้ำโขงฝั่งเดียวเนี่ยนะเอกราช
อืม
มันต้องได้สองฝั่งครับ ยังไงผมต้องเอาชัยบุรีคืนเพื่อให้มีสองฝั่งแม่น้ำโขงในประเทศผม
อืม
แต่เรากองกองขิง เรายอมแม่งหมดแล้วร่องน้ำลึกเราก็ไม่ไปคุยกันใหม่ ไอ้ฝรั่งเศสเขียนยังไงวันนี้ก็ยังใช้อยู่อย่างนั้น พอ ฝ่ายไทยสมัยก่อนจะไปถึงเขาวิหาร ไอ้นักเราก็เป็นพวกบุญหนักศักดิ์ใหญ่ไปฝั่งมันก็เป็นพวกนักเดินป่า พวกฝรั่งเศสขาสั้น พวกนักบุกเบิก มันก็ขึ้นไปบนยอดเขาก่อนชักธงชาติฝรั่งเศสขึ้น แล้วก็เชิญเราขึ้นไปก็ถ่ายรูปมีธงชาติฝรั่งเศสอยู่ข้างหลัง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
อืม เพราะฉะนั้น อย่างที่ทางคุณเผด็จได้บอกว่าภาวนา ว่าอย่าเดินเลยนะคะ เรื่องนี้
ไม่มีเวลาสำหรับไม่มีโลกให้อยู่ เวลาเราน้อยไปที่จะไปอยู่ใหม่ อย่าไปทำ
แต่ค่ะ คุณเผด็จคะ คุณประเสริฐจันทระรวงทอง เชื่อ MOU 44 จุดไม่ติด
ก็ลองทำสิ
<laughs>
<laughs> ลองทำไม่เป็นไรเอา 26,000 ตารางกิโลเมตรมารวมกันแล้วแบ่งหารสองกับกัมพูชาดูสิว่าจุดไม่ติด ลองเนี่ยลองอยากลองเลย
เชื่อบริบทการเมืองความรู้สึกเปลี่ยน
คุณทักษิณ ไม่โง่ แล้วเมื่อเขารู้ว่าตรงนี้คือไฟที่แรงที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติ
อืม
เป็นไฟที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติที่มันจะลุกขึ้นมา อย่าว่าแต่คุณทักษิณผมบอกนะ เรื่องเนี้ย
อืม
ให้10 เท่าพรรคเพื่อไทย ให้100ทักษิณ ก็มีวันทำอย่างที่คุณ เอาสองอันมารวมกันแล้วหารสอง
อืม
ไม่มีแล้วผมเชื่อว่าทักษิณไม่ทำหรอกอย่าไปประเมินเขาต่ำไอ้ที่ประเมินเขาต่ำวันนี้ก็อยู่ไหนอ่ะก็วิ่งขอพบเขาเป็นเทือก
อืม จริงๆแล้วเรื่องนี้รัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรเสียหายและรัฐบาลได้ชี้แจงตลอดเวลา
ถูก
นายกนะแล้วก็หลายท่านก็เคยให้ข่าวเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คิดว่ารัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรที่ส่งผลกระทบ
วันที่คุณทักษิณได้คะแนนที่สุดและวันที่คุณทักษิณได้สร้างความภาคภูมิใจที่สุดให้กับประเทศไทย และตัวเขา ก็วันที่เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ส่งคนไทยมาพวกผมจะไปรับเอง
อืม
วันที่กัมพูชาเผาสถานทูตไทย เผาโรงแรมไทย แล้วก็กักแล้วก็คนไทยจะออกมาไม่ให้ออก คุณทักษิณบอกว่าถ้า คุณไม่ให้ส่งกลับออกมาพวกเราจะเข้าไปเอาเอง ผมจะเอา430ไปที่สนามบินแล้วรับกลับ แล้วถ้าคุณขวาง ผมอาจจะได้ประเทศคืนทั้งได้อาญาแผ่นดินคืนเยอะเลยตอนนั้นอ่ะ แล้วผมก็เชื่อว่าท่านฮุนเซน ก็รู้น้ำหนัก ทักษิณกับท่านฮุนเซนยกหูคุยกันได้ เรื่องแบบนี้มันจะถูกชะลอไว้ แค่ชะลอไว้นี่ก็เสียแล้วนะ
ใครเสียคะ
เราสิ
อืม
เอ้า นักเลงใหญ่ต้องแบ่งตักเนื้อ ตักลูกชิ้นให้เขากินแล้วตัวเองกินแต่เส้น มันไม่เสียยังไงอ่ะ
อืมอืม
มันไม่เสียยังไง แล้วต้องเอาจานไปล้างให้เขาอีกจะเป็นนักเลงใหญ่ทำไม
ค่ะ ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ หวังว่า จะเป็นอย่างที่คุณเผด็จว่านะคะ
ผมไม่ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็คงจะได้รู้กันว่า ภายในนี่จริงๆก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ28แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาจะตั้งคณะกรรมการ JCT ใช่ไหมหรือ JTC อะไรเนี่ยแหละนะคะภายในสิ้นเดือนนี้แต่ก็ยังไม่เห็นก็หรือแม้แต่ตั้งคณะกรรมการแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอันนี้ใช่ไหมคะเขาจะเดินหน้าใช่ไหม จุดไหนที่คุณเผด็จคิดว่าอันนี้อันตรายแล้วอ่ะ การเริ่มเจรจาเหรอคะ
งานนี้ไม่มีคุณไม่มีวันกำไรไม่ว่าคุณจะทำได้ขนาดไหน
อืม
ถ้าคุณขยับคือขาดทุน
อ่า ก็คือเรื่องนี้แบงค์ไปแบบนี้เลย
ไม่รู้ล่ะก็แค่นั้นแหละเขาอยาก ถ้าเขาอยากฝ่า อยากจะได้เห็นอยากจะลองของ สมบูรณ์แบบครับได้เจอแน่นอน
อืมนะชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะขอบพระคุณค่ะดิฉันกุณฑาชุนกุลพร้อมทั้งแขกรับเชิญทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม